ผมจะมาสาธิตวิธีประกอบรถเข็นตัดหญ้า 4 จังหวะของ nippon นะครับ อื่นให้ลูกค้า เอาของออกมาวางนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นก้านหลัง แล้วประสบปัญหามากก็คือ ไอ้สปริงนะครับ ให้ลูกค้าเกี่ยวรูเล็กนะครับ ใช้เล็กเกี่ยวก็ได้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ให้ลูกค้า เอาด้านที่ล้อมันลงเงี้ยครับ ทิ่มไปตรงใต้เครื่องนะครับ แล้วส่วนรูมันจะมีหลายรูนะครับ ให้ลูกค้าปรับที่รูบนรูที่2ก่อนเลยนะครับ แล้วค่อย ปรับระดับว่าเรา ควรใช้รูไหน น็อตตัวเมียครับ ไม่ใช่ครับ ขันให้ตึงนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ แฮนด์นะครับ ใส่เหมือนเดิมครับน็อต2ตัว ส่วนน็อตรูเนี้ยครับมันจะมีทั้งหมด4รู ให้ลูกค้าใส่รู2ก่อนนะครับแล้วค่อย ปรับระดับตามที่เราถนัดนะครับ
พี่แป๊บนึง
ก็ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายขาตั้งนะครับ ให้ลูกค้าขันเข้าได้เลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้ด้ามแฮนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ลูกค้ายกเครื่องขึ้นได้เลยครับ เป็นด้านหัว ใส่ก้านนะครับ ให้ลูกค้าคลายน็อตออกครับ แล้วก้าน เราใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ค่อยๆขยับให้น็อตรูนี้ครับ มันตรงกับรูนี้นะครับ มันจะใส่ยากหน่อยนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเราให้เราวางในลักษณะนี้ครับ แล้วขันน็อตเข้าไปเลยครับ ต้องล็อกน็อตล่างด้วยนะครับ นี่ว่าเป็นด้านบนนะครับ ด้านบนให้ลูกค้าคลายนี้ออกเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องคลายน็อตออกหมดนะครับ เอาแค่พอหลวม แล้วก็ คลายด้านใต้นะครับ เล็กน้อยครับ ก็ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเข็มขัด ตัวล็อกตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าง้างมันออกหน่อยครับ แล้วก็ดันเข้าไปเลยครับ บีบมันนิดหน่อย แล้วส่วนตัวนี้นะครับ ท้ายจับก้าน เราแหย่เข้าไปครับ แล้วกด ลงให้มันได้องศา ดันไม่ให้ชนเครื่องให้มันเหลือระยะสักเล็กน้อยครับ ใช้น็อตร้อยเลยครับ เนี่ยครับน็อตหกเหลี่ยม จะมีให้3ตัวนะครับ ตัวมันจะเท่ากัน เราใช้ตัวไหนก็ได้ครับใส่ ก็ ตัวเมียนะครับ โอเคครับ ก็บังหญ้านะครับบังหญ้านี่ไม่ต้อง ใส่ กะระยะเอาเองเลยนะครับตามว่าใบมันจะเหวี่ยงมากเหวี่ยงน้อยครับ ก็น็อต โอเค เรียบร้อยนะครับทีนี้มาที่สายคันเร่งนะครับ สายคันเร่ง ให้ลูกค้าบีบอันนี้ออกเลยนะครับ แล้วคลายตัวนี้ออกหน่อย ตัวหมุดตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับให้ลูกค้า คลาย ขันออกเลยครับ สายร้อยมาด้านใต้นะครับ กรณีนี้ ให้เราเอาสายคันเร่งนะครับ แหย่เข้าไป แล้ว เราก็เกี่ยว นะครับ ส่วนไอตัวล็อกสายคันเร่งนะครับมันจะมี รูเล็กกับรูใหญ่ให้เราหมุนให้ตรงนะครับ แล้วกดเข้าไปได้เลยครับ แค่นี้ แล้วขัน เข้าให้สุดเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ส่วนสาย มันก็จะมีนะครับมีสองหัวครับ มันจะเป็นปลั๊กเสียบกับ เต้ารับ ให้เราเสียบตามนี้เลยครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้มาถึงวิธีการ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ มันเครื่องให้ลูกค้าถอด จุกออก แล้วเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ลูกค้าทำตั้งเครื่องให้ตรงนะครับ ให้มันตรงในลักษณะนี้นะครับ แล้วเวลาเทน้ำมันเครื่อง ให้น้ำมันเครื่องอ่ะมันอยู่ปิ่มตรงฝาเลยนะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ เอาแบบไม่ย้อยอะครับ แล้วเครื่องต้องตั้งตรงๆนะครับ ห้ามตะแคงนะครับ น้ำมันมันอาจจะเยอะไปน้อยไปเราไม่รู้ครับ หลังจากเราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับ ใส่น้ำมันเบนซิน หรือแก๊สโซฮอล์9195 นะครับ จากที่เราเติมน้ำมันเสร็จแล้วให้ลูกค้า เนี่ยครับ มันจะมีลูกยางให้เราปั๊มน้ำมันนะครับ เราสามารถกดได้เลยนะครับ กดให้น้ำมันน่ะ วิ่งทั้งสองสายนะครับ มันจะขึ้นสายนี้ แล้วสายนี้จะลงนะครับ ให้น้ำมันมันเต็มสองสาย พอเต็มแล้วให้ลูกค้าชกนะครับ ดันชกขึ้น แล้วก็ดึงเครื่อง ไม่ต้องดึงแรงนะครับ สตาร์ทได้พอเวลาเครื่องติด ให้ลูกค้าเอาชกลงครับ
น้องไอน้องไอ